มองไม่เห็น
อ๋อนี่ครับ รู้สึกว่า
เบนเบนอีกอะไรนะจีโฟ
เบียร์เป็นหมันนะ
ไม่เป็นไร
อีกโอ้โหรถแต่ละคันแต่ละอย่าง
กินอะไรกินเหล้า กินไอเบียร์ไอเบียร์อะไรวะคนละปากเตะทุกลังอยู่
ลังอย่างเงี้ย
สัญลักษณ์ในรูปยูนิซิตี้นะพี่รถเอากันตอนนี้เป็นรูปเลยว่า
ลังเลยนิดเดียว
คนเดียวก็หมดลัง
กระทิงขี่
หมดสตินะ
กระวัวกระทิงอะขี่ม้าเป็นรูปกระทิงขี่ม้า
ไม่หมดหรอกคนเดียวก็หมดสติเออ
ก็คือ
กินตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกินเบียร์ก่อนนะกินตั้งแต่เที่ยงที่เรา
ลาโบกินี่ไงเฟอร์รารี่ อ๋อนี่มันยกดามาทั้งถาดเลยเหรอ
เหล้านี่ อย่าไปรู้จะหมด
เออ
เดี๋ยวบอกกูเอามาทั้งถาดเลยไป
ทั้งถาดเลยแล้วก็ให้เขากินทีเดียว วางไว้วางไว้หลังอามวางนี่ก็ได้วางนี่ทีเดียวเลยเออ
เดี๋ยว มาดูเวลาด้วย
นี่คือวันกิน
วันนี้วันดีวันนี้วันดีวันเฮงเฮง
ไม่โอเค
วันนี้คือวัน
เรื่องเดินด้วยอ่ะ His mom, his mom is nice, mom is nice and very old. Yeah.
ก็ลุงก็คงประมาณหกสิบได้
How old do you think he was?
ฮะ
เก้าสิบแม่เขาเก้าสิบ
ไม่พูดถึงเขาอะตัวเขาอะ
How old do you think the artist is? Age or
ตัวลุงเขาอะอายุเท่าไหร่นะ
หกเจ็ดสิบแล้วพี่
หกประมาณนั้นแหละ
ใช่ใช่ Sixty years old.
ประมาณเท่าแม่เขาอะแม่เขา
Very good.
โลกนี้เรื่องราวเรียงราย
คนบางคน เกิดมา
และมีความหมายซ่อนอยู่
เพื่อเป็น นักร้อง
ไม่ออกไปค้น
คนบางคนเกิดมา
ไม่ออกไปดูยิ่งมึน
เพื่อเป็นดารา
ซ่าอะไรเงี้ย
เป็นเด็กกำพร้า
คนมันเคยรู้จัก
เป็นคน
มองหน้าไม่รู้ใจ
ขายถั่ว ดำ
สิ่งที่เห็น
ขายข้าวหลาม
ไม่เป็นอย่างคิดมากมา
หรือ จะเป็นนักการเมืองที่
ย ก็เลยต้องหา
ร่ำรวย ตะแคงตีนเดิน
ทาง ตามไปเจอไปดู
แต่จะมีสักกี่คนครับ ที่เกิดมา
คุยกันให้รู้ให้ลึกว่าที่เห็น
เพื่อจะเป็น พ่อค้า
อยากเห็นจะยอมดิ้นรน
ขายของอินเดียนคาวบอย
คนคน
เฮฟวี่
คน
วันนี้ ผมจะพาไปพบกับ
ชีวิตนั้นมีหลายตอน
พี่หนึ่ง ชาวจังหวัดนครสวรรค์
มีความซับซ้อนซ่อนอยู่
เมืองปากน้ำโพ
เคยตั้งคำถามเคยอยากไปดูไม่รู้เมื่อไหร่
ซึ่ง เขาขายของ
เป็นเหมือนเงาตามกัน
ที่มีเสน่ห์มาก
เชิญคืนวันข้างใน
ชื่อร้านขวานผ่าซากครับไปเชิญพบกับเขาเลยครับ
เก็บมาคิดได้มองชีวิตเข้าใจ
ค่ำคืนนี้พบกับเขาได้เลยครับ เอาเลยเดินเดินนำไปดิ
เลยต้องหา ทางตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกว่าที่เห็น อยากเห็นจะยอมดิ้นรน
ที่ไหนอ๋อที่ไหนเหรอ อ๋อฟังอ่ะ
คนคนคน
อ๋อธนาคารเหรอ
อยากเห็นจะยอมดิ้นรน คนคนคน
ผมก็เก็บไว้บ้านพี่หนมมาแหละ
เข้าใจในความเป็นคนคนคน
จะได้เริ่มถาม
เอาหลอกเลยป่ะพี่
คน
โอ้เขาอ้างแขกรับเลยนะ
เออ
เดี๋ยวเก็บไว้บ้านพี่นี่แหละ
คนคนคน
มือมันนิ่ง โคตรสุดยอด
คนคน
หมอกมาก
เวลาเขาจะบ้องอ่ะ
จมูก
ออกมาเลยอ่ะ
เวลาเขาจะบ้องจ่ายจ่ายค่าจ้างบัว แบบแบบแทนแทนกล้องไง
ใช้อะไรนะพี่
เดี๋ยวซื้อมา
ปล่อยเช่าเดือนละแค่แค่
หมื่นห้าหมื่นห้าเที่ยวหมื่นห้า สวยงาม
ครับเขาไม่พัง
แต่มันถูกเลยเรื่องนี้นะ
เพราะ แจ๋ว
ดีเลยตรงนี้ว่า
แบบ
ไปหน้าหนาวหน้า
About October.
มอง
October. Uh,
ไม่ใช่ พาราส่วนใหญ่เก้าสิบ ก็ พาราห้าร้อยมิลลิกรัม ที่เหลือเป็นแป้ง แต่ใกล้ได้อ้วนแค่แป้ง เป็นน้องคนแรกเนี่ย
มีผักเห็ดแล้วก็พริก แล้วก็มีลูกจิ้ม
ร้อยสี่ห้า อุ้ย ห้าร้อยแล้วล่ะ เจ็ดพี่
มีถ่ายมีถ่ายเป็นคลิปแน่ๆเราเฮ้ย
เขาจะแอบถ่ายแล้วเสือกไปบอกไม่รู้ตัว
คน
ฮัลโหลฮัลโหล
นา นานานาคนคน
อะไรนะ อะไรนะ ไม่มีอะไรพี่ผมรักพี่
ไม่ได้ยินว่าที่พูดไปข้าว
รักพี่
เติมให้อ่ะ เจ๊
เจ๊นี่ต้องใส่แป้น หาแป้นมาแล้วแป้น
เอ้ยปากนี่
ใส่แป้นอย่างนี้นะ แล้วก็เอาไว้ข้างหลังเอาไว้แขวนออกได้
โลกมีเรื่องราวเรื่องราว
ไม่สวย เฮ้ย ต้องใส่แป้น
แกจะโชว์เขาอ่ะ
ต้นไม้ด้วย
โอเค
คงมันเคยรู้จัก
โล่งเลยเนี่ย
มอง
แจ้งเยอะเลยอ่ะ
รู้ใจ
โอ้หลายกลุ่มเลยหลายกลุ่มเลยถ้าไม่ลง
ยังคิดมา
มึงมึงทำอะไรพี่เขาเนี่ย
เลยต้องหา
เอาก่อนในหมู่เพื่อนกับพี่
ตามไปเจอไปดู
เลยคนเลย
ให้รู้ให้ลึก
สุโค่ย
สาบักเลยนะ
และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ พี่หนึ่ง ร้านขวานผ่าซาก วันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์
นั้น ไม่ไปไปที่บ้านก็ทำกินก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
เบียร์ลีโอ บุญรอดบิวเวอรี่
ไม่แต่ยังผัดผัดกะเพราเนี่ย
และผลิตภัณฑ์ เบลนสองแปดห้า
และร้าน
โซดาช้างโซดาสิงห์
กับแก้
โซดา คริสตัล และ กับแกล้ม หมูทอดไก่ทอดข้าวเหนียวของ ร้านหน้าโรงเรียนสตรีร้านสามตอง และเกี๊ยวทอด ปอเปี๊ยะทอดร้านแหลกี่รุ่งเรืองนครสวรรค์ และ ต้มยำตีนไก่ซุปเปอร์ โดย เมียพี่เอฟฝรั่งและเมาแทททู ขอบคุณผลิตภัณฑ์ลอรีเอะ และ ผลิตภัณฑ์ของปลอมจากประเทศจีน ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
แล้วเดี๋ยว
ของปลอมทุกอย่างที่ประเทศจีนก๊อปไข่ปลอม ปลาหมึกปลอม
โพสต์ใน YouTube
วันนี้รายการของเราต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่วันอังคารหน้าในเวลาเดียวกันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือไหว้อ่า